ทำไมโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเลย คนที่ควรได้รักกัน ควรได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก็กลับมาพลัดพรากเอาโอกาสนั้นจากไป นี่คือความรักที่เธอไม่อยากจากไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดาในครั้งนี้ เรื่องราวที่คนแชร์กันมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องราวความรักของแตงโมกับเบิร์ดแฟนหนุ่ม ภาพที่คุณเบิร์ตมาตามหาคุณแตงโมตั้งแต่เมื่อคืนเกิดเหตุ ไม่ยอมหลับยอมนอน เกาะติดปฏิบัติการค้นหาของเจ้าหน้าที่ด้วยความสุภาพ และนั่งรออย่างมีความหวัง กลายเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้กับใครหลายๆคน แตงโมกับคุณเบิร์ตรู้จักกันครั้งแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นแตงโมไปเดินห้างกับเพื่อน ส่วนคุณเบิร์ตมาช่วยรุ่นพี่ขายเสื้อในห้าง ทั้งคู่ปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบ เพราะแตงโมเป็นดาราที่คุณเบิร์ตแอบปลื้มมานาน ส่วนแตงโมก็ชอบผู้ชายผิวคล้ำ ตาหวาน ยิ้มสวยและผมยาว ซึ่งตรงกับคุณเบิร์ตพอดี ทั้งคู่ได้แลกไลน์กันในวันนั้น แต่ความสัมพันธ์ลงเอยที่การเป็นเพื่อน ต่างคนต่างไปมีแฟน ต่อมาแตงโมเปลี่ยนไลน์ใหม่จนขาดการติดต่อไป คุณเบิร์ตได้ติดตามชีวิตของแตงโมผ่าน IG และข่าวสารตามสื่อ จนครั้งล่าสุดที่แตงโมเป็นโสด คุณเบิร์ตซึ่งตามหาไลน์ใหม่ของแตงโมจนพบ ก็ทักมาว่ากราบสวัสดีครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เข้ามาในวันที่แตงโมกำลังเป็นโรคซึมเศร้า เธออยู่ในจุดตกต่ำที่สุดในชีวิต จนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย คุณเบิร์ตซึ่งมีเพื่อนสนิทเป็นโรคซึมเศร้ารู้ดีว่าต้องดูแลแตงโมอย่างไร เขาขับรถมาส่งน้ำเต้าหู้ให้เธอทุกๆเช้า และค่อยๆขยับเข้ามาดูแลเธอหลายเรื่องในชีวิต จนวันหนึ่งเขายื่นมือมาจับเธอไว้ใต้โต๊ะ และเอ่ยปากขอเป็นแฟนอย่างเรียบง่ายว่า เรามาเป็นแฟนกันนะ ตลอดเวลาที่คบกัน แตงโมกับคุณเบิร์ตไม่เคยทะเลาะกันเลย แตงโมบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาไม่ยอมทะเลาะด้วย แต่เขาเลือกที่จะใช้วิธีรับฟังแทน แตงโมเคยถูกขอให้นิยามความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และเธอนิยามมันว่าถูกหวย เธอบอกว่าที่ผ่านมามีคนเชียร์ให้เธอไปคบกับคนรวย คนที่ดูแล้วว้าว หรือคนที่เป็นตัวท็อป แต่เธอเลือกเขา เหมือนโมเลือกซื้อเลขที่มันไม่สวยหรอก ไม่ใช่เลขตอง ไม่ใช่เลขเรียง แต่ดันถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่วนคุณเบิร์ตนิยามความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่า ยิ่งกว่าถูกหวย เพราะเขากับแตงโมเข้าใจกันมาก ไม่เคยทะเลาะหรือมีปัญหากันเลย ไม่ว่าเขาจะมองซ้ายหรือขวา เธอจะมองไปทางเดียวกับเขาเสมอ แตงโมบอกว่าความรักของเธอในครั้งนี้อยู่ในโหมดที่เรียกว่าโหมดปลอดภัย เขาช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ทำหน้าที่ได้เหมือนพ่อ ในชีวิตนี้เธอไม่เคยมีความรักครั้งไหนที่สลับกันเป็นผู้รับและผู้ฟังที่ดีเหมือนครั้งนี้เลย โมไม่อยากไปไหนจากเขาแล้วชีวิตนี้ แตงโมพูดถึงคุณเบิร์ตเอาไว้อย่างนั้นในรายการ Club Friday Show เดือนธันวาคม ปี 2564 ขอเป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ตนะคะ และขอแสดงความเสียใจ ไว้อาลัยให้กับนางฟ้าแตงโมนิดาของพวกเราด้วยค่ะ